สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์นะตอนนี้นะเพื่อนแถวโซนประมาณ หกหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ตลาดมีการปรับตัวขึ้นมาเป็น uptrend ที่ค่อนข้างสวยเลยนะ หลังจากที่เฟดได้มีการประกาศลดดอก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนตลาดก็ดีดขึ้นมานะครับ position ของเราก็เติมเข้ามาเรื่อยทุกๆการย่อของเขานะครับ profit ก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ step ต่อไปเนี่ยเราจะทำการดึงเงินต้นออก ซึ่งพอเราดึงเงินต้นออกเนี่ย position ก็จะกลายเป็น risk free ละ เราก็จะสามารถ design position ได้เยอะมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวอาจจะรอการกระชากชุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้าไปสอนเพิ่มเติมใน Discord เพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดมากๆ แล้วก็มีความเสี่ยงที่เราต้องคำนวณนะครับ แล้วก็อีก step หนึ่งที่เราสามารถทำได้ตอนนี้ก็คือเรื่องการ burn size นะครับในฝั่งของ altcoin ด้วย เพราะว่า altcoin เราก็เริ่มกลับขึ้นมาหลายๆตัวละ แล้วก็บางตัวบวก เจ็ดพัน เหรียญ แปดพัน เหรียญ เราก็จะมี margin ที่สามารถที่จะมา snowball altcoin ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันด้วย ภาพรวมแต่ตอนนี้เรามองกันไงรีวิวคลิปครับ
XM นะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับต้นๆของโลกที่ได้รับอนุญาตจากทั่วโลกเลย เช่น เอฟ เอส ซี ดี เอฟ เอส เอ ทำให้ผู้ใช้งานทั่วโลกเลือกใช้ XM เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรด Forex ทองคำ คู่เงินต่างๆ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ให้หน่อยนะ คนหนึ่งคอมเมนต์จะได้แรงใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ และใครเข้าไปคุยต่อในไลน์แชท Discord Telegram สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับใน supporter ของเรานะครับ มีการกดสมัครใน YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต Direction การเทรดแบบ Real Time ในชุมชน เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับ รวมถึงเนื้อหาพิเศษที่เราอัปโหลดขึ้นมาเพื่อเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการ Snowball การ short เพื่อ Lock Value Elliott Wave อะไรต่างๆนะครับในแต่ละ part ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะครับคราวนี้มาอัปเดตกันในฝั่งตลาดภาพรวมเช้านี้เพื่อนๆ Fear and Greed Index ก็กลับมาอยู่ในโซน neutral ละก็คือโซนกลางนะเพื่อนอาจจะมีการย่อบ้างในช่วง time frame ย่อยนะตอนนี้นะผมคิดว่า time frame day วันนี้เนี่ยน่าจะมีการย่อเกิดขึ้น แต่ไม่ควรหลุดแถวโซนประมาณ หกหมื่น หกหมื่นหนึ่ง อะไรเงี้ยไม่ควรกลับลงมาละนะครับซึ่งนี่ก็อยู่ในโซนความลังเลอยู่ให้ตลาดมีความลังเลบ้างนะเพื่อนในการปรับตัวขึ้นไม่ใช่แบบเฮ้ยมั่นใจมั่นใจตลอดนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัวภาพรวมเอาคอยเช้านี้ดีดขึ้นมากันค่อนข้างเยอะเลย แล้วตัวที่อยู่ใน listing ของเราเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาบางตัวแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เริ่มกำไรกันละ เจ็ดพัน ดอล แปดพัน ดอลอะไรเงี้ยนะครับในฝั่ง โอ พี นะครับปรับตัวขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ โซด้วยเป็นหนึ่งตัวเหมือนกัน ห้าจุดเจ็ด นะครับ วิป เก้าเปอร์เซ็นต์ ที เอ โอ แปดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อน ที ไอ เอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันในฝั่ง altcoin ด้วย ซึ่งประเด็นหลักๆเลยที่ตลาดบวกขึ้นมาก็คือทางฝั่งของเฟดที่มีการลดดอกเพื่อนล่าสุด ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมก็เดี๋ยวจะเจอเฟดอีกทีเนี่ยประมาณ สี่สิบแปด วันนะครับก็โพลตอนนี้ล่าสุดก็น่าจะไปในทิศทางการลดดอกอยู่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับในฝั่งของตัวภาพรวม long short liquidate เพื่อนๆที่เทรดฟิวเจอร์กันนะพอร์ตระเบิดกันประมาณ ห้าหมื่น กว่าคนร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับส่วนใหญ่มาจากฝั่งขา S อยู่ละ เพราะตลาดกระชากขึ้นมาเพื่อนๆตอนนี้แถวประมาณ หกหมื่นสองพันแปดร้อย หกหมื่นสามพัน นะครับก็ฝั่งไทยน่าจะพอร์ตระเบิดนะเพื่อน September นะครับ ตัว Monthly Bitcoin Return เนี่ยตอนนี้บวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆละนะครับจากที่เราแบบเทรดกันตอนช่วงที่มันแบบติดลบนิดๆนะติดลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ห้าหมื่นเจ็ดพัน อะไรเงี้ยเราก็เปิด position กันมาตอนนี้ก็ slow ขึ้นมานะครับก็รวมๆพอร์ตน่าจะได้อยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่ได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อกี้ผมนั่งนั่งวัดอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ growth ขึ้นมานะในฝั่งของพอร์ตการ snowball ของเรานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยประเด็นที่น่าจับตานะครับก็คือในฝั่งของตัวเอ่อ Vitalik ที่มีการโอน Ethereum ออกมานะเพื่อน หนึ่งพันสามร้อย eth ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามีผลกระทบอะไรกับทางฝั่งของกราฟเทคนิคไหมส่วนตัวไม่ไม่มีเลยนะแต่แค่เฮ้ยเขาเคยมีประเด็นว่าเขาน่าจะไม่ได้โอนออกมาแล้วอะไรเงี้ยมีการตั้งประเด็นว่าเฮ้ยเขาหลังจากนี้เขาน่าจะไม่โอนออกมามาละแต่เขาก็มีการโอนออกมาอีกแต่น่าจะโอนออกมาขายหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคราวนี้มาอัปเดตกันในฝั่งของตัวบิตคอยน์เมื่อเทียบกับเงินบาทกันบ้างนะครับตอนนี้เงินบาทเราค่อนข้าง strong นะ สามสิบสามจุดหนึ่งสี่ นะเนี่ยอัปเดตล่าสุดนั้นเพื่อนซึ่งทำให้บิตคอยน์การขึ้นรอบนี้อาจจะไม่ได้ขึ้นแบบดูรุนแรงมากๆเท่าไหร่เมื่อเทียบกับเงินบาทนะครับตอนนี้แถวประมาณสองล้านแปดหมื่นกว่าๆจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าควรจะต้อง break out แถวโซนประมาณสองล้านหนึ่ง สองล้านหนึ่งกว่าๆขึ้นไปละนะครับตอนนี้ก็จริงๆมันต้องขึ้นมาจ่อตัว high แล้วคล้ายๆกับตัวกราฟที่เราได้มีการเทรดในฝั่งดอลลาร์นะตอนนี้ขึ้นมาแค่ประมาณสองล้านแปด แปดหมื่น นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันถามว่าเป็นโอกาสไหมเป็นโอกาสนะสำหรับคนที่ถือเงินบาทอยู่สามารถเข้ามาซื้อในราคาที่มันถูกมากกว่าดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเงินบาทค่อนข้าง strong นะครับคราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของตัว Ethereum Spot ETF กันบ้างนะครับอัปเดตเช้านี้ สิบเก้า นะครับยังไม่มีนะก็ สิบแปด ติดลบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ในฝั่ง Bitcoin Spot ETF บวกเพื่อน บวกขึ้นมาเมื่อวานติดลบนะเมื่อวานมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะครับวันที่สิบแปดก็ คนที่ขายจะเป็น Bitwise แล้วก็ ARK แล้วเมื่อมีการขายอยู่คุณป้า Cathie Wood นะซึ่งในฝั่งของ BlackRock Fidelity แทบจะไม่ขายเลยอ่ะเอาจริงๆ BlackRock นี่ไม่ได้มีตัวเลขแดงเลยเห็นแบบมีตัวเดียวนะครับอ่ะคราวนี้อัปเดต position นิดนึงตอนนี้เป็นไงกันบ้างนะครับตอนนี้ก็บวกขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ในฝั่งของพอร์ตที่เราทำการ rebalance Bitcoin มาเป็น Bitcoin ฟรีนะเพื่อนโอนมานะครับจากการกำไรจากพอร์ตหลักใช่ไหมโอนมาทำการอัดคลิปให้กับเพื่อนดูแล้วก็เบิ้ลไซส์ขึ้นมาตอนนี้จากตอนแรกเอ่อหนึ่ง Bitcoin กว่าสอง Bitcoin ตอนนี้ สี่จุดหก ละนะครับแล้วเราใช้ margin เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดสอง นั่นหมายความว่า floating พี แอนด์ แอล ตรงเนี้ย มันเป็นลักษณะของ risk free แล้วเราสามารถดึงเงินต้นออกได้เลยนะครับแล้วก็เรียกว่า position เราก็จะไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับในการเทรดแต่อาจจะรอการกระชากอีกชุดหนึ่งก่อนให้มี margin เหลือๆมากกว่านี้หรือว่าตัว พี แอนด์ แอล ที่มันเหลือๆมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปอัปเดต step การทำใน Discord อีกทีหรือว่าเดี๋ยวอาจจะอัดคลิปเฉพาะให้กับเพื่อนใน YouTube Member อีกทีหนึ่งเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องอธิบาย step by step นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตลาดนะตอนนี้เพื่อน ปิดภาพ day มา นะครับอ่าแดงนิดนึงนะตอนช่วงเช้านี้ตอนช่วงเจ็ดโมงเนี่ยผมบอกเพื่อนใน Discord ว่าเฮ้ยน่าจะเป็นวันของการย่อนะเพื่อนแต่ย่อไม่ควรจะย่อแรงแล้วหลุดนะซึ่งตอนนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงเริ่มมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับการปรับตัวที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีแรงนะครับซึ่ง time frame day ยังดูปกติอยู่ time frame day ยังดูเป็น strong อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการย่อชุดนี้ไม่ควรย่อแรงถ้าย่อแรงอันนี้อาจจะต้อง warning นะครับคราวนี้การปรับตัวในชุดนี้เรามองว่าการย่อยังไงก็เปอร์เซ็นต์การ drop ลงมาทะลุแถวโซนประมาณ ด้านล่างอะเนาะแถวโซนประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วลงมาแถวประมาณ สามหมื่นแปดพัน เนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยลงตามที่มองกันไว้แต่มุมมองตรงนี้ก็ยังมีการมองในฝั่งของ Fibonacci อยู่ที่มีโอกาส drop ลงมานะครับอาจจะตอนแรก let's say half half ตอนนี้อาจจะเหลือประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยที่ที่น่าจะ drop ลงมาได้นะครับขยับถัดมาเปอร์เซ็นต์ที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆก็คือรูปแบบการปรับตัวในชุดนี้ การปรับตัวมาจบสี่ไปแล้วแล้วก็กำลังวิ่งขึ้น wave ห้าตรงนี้ที่เรามองกัน นะครับซึ่งซึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่มมากขึ้นตอนแรกอาจจะ half half ตอนนี้ หกสิบ เจ็ดสิบ ละนะครับอาจจะกระชากขึ้นมาอีกทีอาจจะแบบ แปดสิบ เก้าสิบ นะที่น่าจะเป็นเคสนี้ นะครับซึ่งเราก็คิดว่าชุดนี้การปรับตัวขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของ wave ห้าใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาย่ออ่าขึ้นมาหนึ่งแล้วย่อสองไปแล้วกำลังวิ่งขึ้น wave สาม สี่ ห้าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของสาม off หนึ่ง แล้วก็ off ห้าอีกทีนะครับประมาณนั้นดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การวิ่งแบบนี้มีค่อนข้างสูงนะครับสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเราก็พยายามที่จะ snowball ขึ้นไปตอนนี้ก็ให้เพื่อนดูในฝั่งของตัวพอร์ตส่วนตัวนิดนึงที่เปิดเข้าไปตอนนี้ก็กำไรประมาณที่จริงเรามัน drop ประมาณ หนึ่งจุดห้า ละเหลือมา หนึ่งจุดห้า นะครับก็เบิ้ลไซส์จาก let's say ตอนแรกผมไม่แน่ใจนะน่าจะ เจ็ด บี ซี แปด แปด บี ซี อะไรเงี้ยตอนนี้เพิ่มมาสามเท่านะในฝั่งของ size position นะครับแล้วก็ในฝั่งของพอร์ตที่เราอัปเดตเมื่อกี้ไป สี่จุดสี่เจ็ด นะครับเนี่ยตัวนี้อ่ะ สี่จุดสี่ สี่จุดสี่เจ็ด โดยประมาณ สี่จุดหก กว่าๆโดยประมาณ นะครับก็เบิ้ลไซส์ไปเรื่อยๆก็พยายามอัปเดตเพื่อนใน Discord นะในตัวห้อง Web สาม Signal สามารถเข้ามาตามแจมดูกันได้นะครับอัปเดตเรื่อยๆนะนี่นี่อัปเดตถึงเลื่อนการเลื่อน เอส แอล ด้วยเดี๋ยวกระชากกันไปชุดหนึ่งก็จะเลื่อน เอส แอล ขึ้นมาอีกนะครับก็นำ ยู ดี มาเกาะในห้อง Web สาม Member ได้เลยนะเพื่อนแล้วก็ในฝั่ง Altcoin ด้วยจะมาเจาะกันตอนนี้ Altcoin เริ่มมี Profit กลับมาละเดี๋ยวจะทำการเบิ้ลไซส์ Altcoin ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในฝั่งของการเทรดทองคำเมื่อวานผมปิดไป นี่อันนี้คือตัว Profit ตอนช่วง peak นะไม่ได้ปิดนะครับมาปิดตอนบวกประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่น สองหมื่นสองพัน อะไรเงี้ยปิดไป เพราะว่าในภาพย่อยเนี่ยเริ่มมีการ break out ขึ้นมาเดี๋ยวจะไปเจาะในฝั่งของทองกันแล้วก็เพิ่งเปิดไปตอนช่วงเช้านะครับเรียกว่า save เงินไปได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็กลับมาเปิดโซนราคาทุนโซนเดิม นะครับก็นำ ยู ไอ ดี มาเกาะได้เลยในห้อง เอ็กซ์ เอ็ม Member นะเพื่อนก็สามารถเข้ามาตามแจมดูมุมมองการเทรดในฝั่งทองกันได้เนี่ยเพื่อนเข้ามาเกาะกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศ แล้วก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับขยับถัดมามุมมองในฝั่งของ Elliott Wave พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่าเราอยู่ในหนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งเนี่ยสาม off หนึ่ง off ห้านะครับ step ถัดไปนะครับในฝั่งของ trend line ครับตอนแรกที่เรามองว่าจะมีโอกาส drop มาด้านล่างนะเปอร์เซ็นต์มันน้อยลงแล้วดังนั้นตอนนี้สิ่งที่เราจะดูคือเราจะมาดูแนวต้าน trend line ด้านบนละ แถวประมาณ หกหมื่นแปดพัน นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นหกพัน อ่ะแถวโซนเนี้ยจะมีการ break out ยังไงนะครับซึ่งแนวต้านก็ที่เรามองตอนนี้ก็จะมีแถวประมาณ หกหมื่นห้าพัน แล้วก็แถวโซน trend line ที่เป็น supply ด้านบนนะเนาะเดี๋ยวมารอดูกันส่วนตัวยังคิดว่าตรงนี้น่าจะแบบ มีเรียกว่าขึ้นมาจ่ออะไรกันแล้วก็แรงในการขายไม่เยอะแล้วก็ค่อยเบรกขึ้นไปซึ่งถ้ามาดูอีกทีนึงนะก่อนหน้านี้มันมีแรงอ่ามันจะมีจุดที่มันมีแรงขายลงมาพอขึ้นมาทดสอบปุ๊บมีแรง engulfing เกิดขึ้นขึ้นมามี engulfing เกิดขึ้นใช่ไหมดังนั้นมันเลยทำให้มีการ correction ในชุดนี้ถ้าชุดนี้การขึ้นมาไม่มี engulfing หรือว่าขึ้นมาแล้วแบบชิลๆยืนได้แล้วก็เบรกอันนี้ก็โอเคก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ขยับมาดูกันในฝั่งของตัว demand supply zone นะครับเป็นโซนแนวรับแนวต้านแนวนอนที่เรามามองกันด้านล่างเป็นแนวรับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้ขยับขึ้นมาละก็คือจุดที่ผมไม่แซวนี่แหละที่ขยับมาล่าสุดแถวมัน ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แล้วก็แนวต้านด้านบนที่เราจะทดสอบจะเจออยู่เนี่ยตอนนี้ก็ยังตึงๆอยู่นะก็แถวประมาณ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย ถ้า break out ขึ้นไม่ได้โอเคตรงนี้สวยนะครับเราก็จะ break out ขึ้นมาย่อ burn side ต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ทยอย snowball ขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เรียกว่า margin โตขึ้นมา เอ็กซ์ หนึ่งละก็สามารถดึงเงินต้นออกแล้วที่เมื่อกี้อธิบายกันไปนะครับขยับมานะครับในฝั่งของตัว margin ที่เราแบ่งมาเออรอบก่อนเนี่ยอธิบายนิดนึงเพราะว่ามีคนเข้ามาบอกให้พี่ถ้าเกิดพอร์ตพี่ระเบิดอีกทีนึงหรือว่ามัน drop ลงมาไม่เป็นตามแผนพี่ทำยังไงอะไรเงี้ยคือเราวางเงินไว้นะครับเอ่ออย่างก้อนนี้ผมวางไว้ สอง บี ซี ใช่ไหมก็เป็นอ่าหนึ่งส่วนหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะเราก็เอามาเทรดในชุดนี้ก่อนแล้วก็ถ้าเกิดมัน drop ลงไปอีกชุดหนึ่งก็จะรอด้านล่างนะครับดังนั้นเราก็มีเงินสำรองต้องคำนวณเงินไว้ก่อนสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆคือ ไม่ว่าจะอยู่ในในในลักษณะการปรับตัวแบบไหนข้างหน้าตรงนี้มันอยู่ในแผนของเรานะครับเราคำนวณเงินไว้ก่อนแล้วนะครับอ่ะขยับถัดมานะครับอ่านี่ trend line ด้านล่างนะน่าจะยังปรับตัว drop ลงไปได้ยากก็ด้านบนก็จะเป็น trend line เมื่อกี้ที่พูดไป หกหมื่นเจ็ดพัน หกหมื่นแปดพัน ที่น่าจะขึ้นมาทดสอบได้นะครับ ขยับถัดมาในฝั่งของตัว เอ เอ็ม ซี เอ เอ็ม ซี มองไป downtrend อยู่ส่วนตัวก็คิดว่า ถ้ามีการเริ่มเบรกตัวรูปแบบเทรนด์แถวประมาณ หกหมื่นห้าพัน เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นลักษณะ uptrend ได้ละแต่ถ้าเกิดบางคนที่เขาเล่นแบบ confirm จริงๆคือเขาต้อง break เอาด้านบนขึ้นไปแถวมัน เจ็ดหมื่น แต่ถ้าเกิดรอเบรก เจ็ดหมื่น เนี่ยมัน too late ไปหน่อยนะครับเพราะเราเข้าใน ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วใช่ไหมตอนนี้มัน เจ็ดหมื่น มันก็แบบโอ้โห risk มันสูงอะนะครับดังนั้น การเทรดแบบ เอส เอ็ม ซี บางทีอาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการวิ่งเป็น sideway บางทีก็ก่อนจะรอ breakout ก็จะช้า too late ไปนิดนึงนะครับขยับมาด้านบนนั้นเพื่อนในฝั่งของดาวโจนส์เมื่อวานปรับตัวบวกขึ้นห้าร้อยจุดนะ บวกขึ้นมาต่อนะครับ NASDAQ บวกขึ้นมาสี่ร้อยกว่าจุดนะครับก็ค่อนข้าง happy นะในฝั่งน้ำมันเริ่มไต่ขึ้นมาค่อนข้างสวยแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยด้านล่างเนี่ยเป็นโซนที่มี downside ต่ำมากๆและคิดว่าน่าจะขึ้นมาทำ wave ชุดใหม่ได้ แต่ต้องรอกันเรียกว่าทำฐานก่อนทำฐานแล้วก็ปรับตัวขึ้นก่อนอันนี้ใช่ไหมมีมีการทำฐานเกิดขึ้นแต่หลุดลงมาดังนั้นก็ยังฟอร์มตัวเป็น downtrend อยู่แต่ถ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บยกยกย่อปุ๊บขึ้นต่ออันนี้ก็จะเริ่มปรับตัวเป็น uptrend นะครับในฝั่งดอลลาร์ยังปรับตัวอ่อนค่าอยู่ซึ่งทำให้เงินบาท strong อยู่นะครับตอนนี้เงินบาท strong เพราะว่าเงินบาทไอ้เงินดอลลาร์เริ่มอ่อนนะเพื่อนก็ลงมาจ่อ low อีกคือเรียกว่าไม่เริ่มอ่อนแล้วมันอ่อนมาจากพักแล้วตามที่เราคุยกันในฝั่งเทรนที่มันเห็นค่อนข้างชัดเจน นะครับอ่ะคราวนี้ขยับมาในฝั่งของอทองคำกันบ้างเมื่อวานปิดทองไปนะเพื่อนเอ่อแล้วก็เก็บ profit มาก่อนตอนช่วงที่มันเริ่มมีสัญญาณ engulfing ระหว่างวันแถวโซนประมาณ สองห้าเจ็ดห้า เราก็ปิดไปแล้วนี้ก็ชาขึ้นมาแล้วก็มี divergence ต่อแล้วก็มาเปิด position ใหม่ นะครับซึ่งรอบนี้ผมก็เลื่อน sell ขึ้นมาอยู่ด้านบนเลยอีกชุดหนึ่งนะครับคิดว่าน่าจะเอา margin จาก profit ด้านล่างเนี่ยมาเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็ forecast ว่าให้เขาเป็นลักษณะของการปรับตัวเป็น ending ซึ่งตรงเนี้ย มันอ่อนแรงมากๆแล้วนะครับชุดการอ่อนแรงก็เกิดขึ้นล่าสุดอีกนะในฝั่งของทองคำนะครับเราก็มองเป็นลักษณะของรูปแบบกราฟตรงนี้ซึ่งหน้างานเดี๋ยวจะต้องมาอัปเดตเพื่อนกันเรื่อยๆนะอาจจะมีการ break out ในภาพย่อยอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนกันเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้มันก็วิ่งขึ้นมานะจบสี่เวลาขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งถ้าในชุดของ ending เนี่ยมันจะมีสามข้างในไหม A B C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  ขึ้นไปนะดังนั้นเนี่ยชุดนี้เราเลยอนุมานว่าแล้วกันมันน่าจะเป็นลักษณะของการจบ นะครับน่าจะเป็นนะน่าจะเป็นนะครับซึ่งตรงนี้ก็วิ่งเป็นริมอยู่นะครับแล้วก็การ break out ของเขาเนี่ยในแต่ละชุดเนี่ยมันต้องมีการแลบด้านบนก่อน squeeze ให้คนแบบเรียกว่าโดน เอส แอล นะครับแล้วก็ค่อยเบรกเปี้ยงลงมาปุ๊บลงมาอะไรเงี้ยนะครับซึ่งจุดที่เป็น target ของเราเราก็มองด้านล่าง นะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องมาอัปเดตหน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับเออบิตคอยเริ่มดีดกลับขึ้นมาละผมคิดว่าวันนี้น่าจะอยู่แถวโซนนี้แหละโซนนี้ย่อในภาพ day สวยๆแล้วก็ขึ้นต่อ นะครับก็ยังไงสามารถเข้าไปตามแจมในชั้นมุมมองการเทรดกันในฝั่งของทองคำได้ด้านในนะในตัว เอ็ก เอ็ม Signal นะครับขยับมานะครับที่เราอยากจะพูดคุยแล้วก็คือตัว altcoin เพื่อนที่เป็น step ถัดไป ตอนนี้ให้เพื่อนดูก่อนว่ามี profit กลับมาละอันนี้ก็เท่าทุนละนะครับอันนี้มี profit กลับมาละแล้วก็ เอส แอล เดี๋ยวเราจะเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะในฝั่งของ โอ พี ด้วยนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตตอนช่วงอัดคลิปเสร็จนะครับแล้วก็ ดับเบิลยู แอล ดี ก็มี profit ละเห็นไหม ดับเบิลยู แอล ดี ไม้สองแล้วขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ละขอดูก่อน เก้าเปอร์เซ็นต์ละอันนี้ก็ดอดาวนิดนึงนะครึ่งทางนะครับก็เราเทรดกันสองไม้ ดับเบิลยู แอล ดี นะครับวิปนะฮะวิปดูนิดนึงเป็นไงบ้าง profit แล้วเอ้ย profit ยังยังนะถ้าเกิดใครเข้าด้านล่างก็ profit ละตอนนี้ใกล้ละใกล้ต้นทุนละ Ethereum profit แล้วนะครับเราก็แคปอัปเดต position ให้กับเพื่อนดูอยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ sell ขึ้นมาเรื่อยๆนะจากด้านล่างขึ้นมาขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มีมี profit ละซึ่งเป็น step ถัดไปที่เราจะทำการเบิ้ลไซส์พวกนี้ด้วย snowball ขึ้นไปด้วยเลยนะครับถ้า Bitcoin strong มากเราก็ต้อง snowball พวก altcoin ด้วยนะครับบองนะครับอ่ะเริ่มดีดกลับมาละ profit ละนะครับโซอันนี้ก็เป็นตัวที่โดดเด่นเหมือนกันเราเข้าแต่มันหนึ่ง สาม สี่นะเดี๋ยวเราจะเลื่อนใน sell อีกพวกนี้ก็จะแบบเรียบเริ่มเรียกว่าล็อกกำไรล็อกล็อกการขาดทุนให้มันน้อยลงเรื่อยๆแล้วก็พยายามเบิ้ลไซส์บีบขึ้นไปเหมือนเหมือน Bitcoin อ่ะนะครับในฝั่งดอทนะครับดอทเป็นไงบ้าง <coughs> เริ่มกลับ profit ละแต่ยังไม่เยอะมากเหมือนตัวอื่นนะครับแซนนะครับแซนดีดขึ้นมาไหม profit ละนะครับอันนี้เป็นตัวที่เรามองว่ามันมีdownside ที่ค่อนข้างต่ำแทบจะทั้งหมดเลยแล้วก็ risk ข้างล่างค่อนข้างต่ำแต่ reward ค่อนข้างสูงนะเพื่อน reward ค่อนข้างสูงขึ้นแล้วถ้าเกิดเราเข้าแถวโซนนี้ได้ชุดนี้มาเราก็ค่อนข้างอิ่มแล้วเนาะแล้วเราเบิ้ลไซส์ขึ้นมาด้วยเราก็ค่อนข้างอิ่มละ นะครับซึ่งก็มีหลายตัวนะที่ผมดูดูอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยมีจังหวะย่อมันจะเริ่มเข้าอะไรเงี้ยเช่นเนี่ย ที ไอ เอ ก็ break out ในฝั่งของตัว ending ด้านล่างมาไหมแล้วก็มี O อ่า โอ อาร์ ดี ไอ เมื่อวานที่เหมือนน้องเขาอัปเดตมาใน Discord เนาะว่ามีลักษณะการเบรกริมเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยเบรกริมเหมือนกัน เริ่ม breakout ละนะครับเนี่ยตรงนี้ก็เริ่ม breakout ละ ริมมันจะดูแปลกๆเลยนะผมขอดู น่าจะเป็นริมนี้ น่าจะเป็นริมล่างนะครับ เริ่มมีการ breakout เกิดขึ้นละเห็นไหม breakout ปุ๊บย่อ follow buy ตัวพวกนี้ก็เทรด step ตามตามแบบนี้น่าจะไม่น่าจะเรียกว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันบางตัวก็เป็นตัวที่ที่มีการปรับตัวลงมาเป็นลักษณะของ หนึ่ง สอง ที่ค่อนข้างสวย นะครับ เดี๋ยวไปไล่อัปเดตกันใน Discord กัน สุดเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตตลาดภาพรวมนะในฝั่ง Bitcoin ขึ้นมาแถวโซนมัน หกหมื่นสามพัน ละ หลังจากที่เฟดได้มีการลดดอก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ในฝั่ง position ของเราก็เบิ้ลไซส์ขึ้นมาเรื่อยๆนะจากจุดที่เรา entry เข้าไปเริ่มต้นเข้าไปแถวมัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ที่อัปเดตเพื่อนๆกันใน Discord เนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมามัน เก้าเปอร์เซ็นต์นั่นละ แปดเปอร์เซ็นต์นั่นละเราก็เบิ้ลไซส์มาเรื่อยๆแล้วก็จะมี profit ก้อนหนึ่งใช่ไหมซึ่งตอนนี้มันเท่ากับตัว margin ที่เป็น margin เริ่มต้นละดังนั้นสิ่งเราทำได้คือเราสามารถดึงเงินต้นออกได้นะครับ position ก็เป็น position ฟรีแล้วนะครับแล้วเราก็นำเงินต้นตรงนี้มาต่อยอดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ hardcore การไปเทรดพวกเอาคอยแถวสองอะไรต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวมาอัปเดตวิธีการต่างๆใน Discord กันอีกทีหนึ่งถ้าใครที่ยังใช้งานใน exchange ต่างๆไม่เป็นสามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ละแล้วไม่ชอบวันนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ